ช่วงกระบี่ท้าชิง แม่ ผู้หญิงสมัยนี้ถ้าจะให้ดูดี การแต่งเนื้อแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมต้องเป๊ะนะครับ โดยเฉพาะทรงผมนั้นต้องเนียบ ถึงจะเรียกว่าเป็นสาวทันสมัยหรืออินเทรนด์สุดๆ และในค่ำคืนนี้ กระบี่มือหนึ่งขออาสาพาทุกท่าน มาพบกับช่างตัดผมมือหนึ่งแห่งยุคนี้ เขาคือผู้อำนวยการโรงเรียนเสริมสวยสถาพร ที่มีดีกรีเป็นถึงแชมป์ผมหญิงแห่งประเทศไทย และเจ้าของรางวัล Estetica Best Cover Look Award แห่งนิตยสารแฟชั่นผมที่ดีที่สุดในวงการเสริมสวยโลก นามว่า สถาพรอยู่โต เจ้าของฉายา แม็กซ์ยูเทิร์นกรรไกรไฟ อาจารย์แม็กยึดอาชีพช่างตัดผมมาร่วม 25 ปีแล้วครับ มีความสามารถในการออกแบบทรงผมสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี ไม่ว่าจะเป็นแนวเฉียวๆ หวานๆ หรือแม้แต่เก๋ๆ และจุดขายอีกอย่างหนึ่งของอาจารย์แม็ก ก็คือลีลาในการตัดผมที่ไม่เหมือนใคร ทั้งละเอียด เนียบ เร็ว และเร่าร้อน โอ้โห ดูการสะบัดข้อมือเมื่อใช้กรรไกรซอยสิครับ ทั้งเร็วและแม่นยำจริงๆ เทคนิคแบบนี้แหละครับ ที่ทำให้ในแต่ละวัน อาจารย์สามารถตัดผมให้ลูกค้าได้มากถึง 35 คน ซึ่งด้วยความครบเครื่องแบบนี้แหละครับ ที่ทำให้สาวเล็กสาวใหญ่ หรือว่าสาวไหนๆล้วนติดใจ และเป็นลูกค้าตัดผมขาประจำของแก จนถึงขนาดต้องจองคิวล่วงหน้ากันเลยทีเดียว
ตัดผมกับอาจารย์แม็กมานานหรือยัง
มาเป็น10 ปีแล้วค่ะ อาจารย์เก่งมาก ก็จะไม่เหมือนที่อื่น มีความประณีตเรียบร้อย ละเอียดเวลาซอยสุดๆ <laughs> ไม่คิดจะเปลี่ยนแล้วค่ะ
เรามาชมฝีมือของอาจารย์แม็กที่มัดใจลูกค้าได้ขนาดนี้กันดีกว่าครับ เริ่มจากการโชว์ความประณีต และเทคนิคการแกะลายผมให้กับสาวหล่อคนนี้ เริ่มจากซอยผมด้วยแบตเตอเลี่ยน เมื่อเสร็จแล้วอาจารย์แม็กจะใช้แบตเตอเลี่ยนอันเล็ก ค่อยๆเดินลายบนผม ที่ถูกซอยด้วยการรองหวีเอาไว้ แล้วใช้มีดโกนค่อยๆไล่ให้เกิดมิติและแสงเงาขึ้นมา ดูสิครับ ลายแต่ละเส้นนั้นคมกริบ แต่แฝงด้วยความอ่อนช้อยไว้ทุกกระเบียดนิ้ว หลังจากแกะลายแล้วก็ใช้กรรไกรซอยเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อย ผ่านไปไม่นานทรงผมสั้นที่แทรกเทคนิคและการแกะลายกริมมิกเท่ๆในสไตล์สาวหล่อก็เสร็จเรียบร้อย เป็นยังไงครับออกแบบทรงผมให้รับกับใบหน้าลูกค้าได้สุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะครับ และก่อนที่เราจะไปชมลีลาการซอยผมที่ว่ากันว่าเร้าใจและรวดเร็วที่สุดของช่างผมในยุคนี้ เรามาชมอุปกรณ์การทำผมในกระเป๋าเครื่องมือของอาจารย์แม็กกันก่อนดีกว่าครับ และต้องบอกกันตรงนี้เลยนะครับว่าอุปกรณ์ทุกชิ้นอาจารย์แม็กแกดัดแปลงขึ้นมาใช้เองแทบทั้งสิ้น เริ่มจากปลอกนิ้วมีดโกน ใช้สำหรับสไลด์ผมให้บางลง สนับนิ้ว จะมีหน้าตาคล้ายสนับมือใช้สำหรับสไลด์ผมเพื่อเก็บงาน กรรไกร 11 นิ้ว ถือเป็นกรรไกรที่ยาวที่สุดใช้สำหรับตัดผมที่เป็นช่อใหญ่ๆในครั้งเดียว กรรไกรไฟ ที่จะใช้ในเวลาโชว์เท่านั้น และมีดโกน ใช้สำหรับสไลด์ปลายผมให้พลิ้วไหวไม่แตกปลายครับ และช่วงเวลาต่อจากนี้ขอเชิญทุกท่านพบกับลีลาการซอยผมระดับเทพบนมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์เดวิสัน ในสไตล์แม็กยูเทิร์นกรรไกรไฟ เริ่มจากหวีผมแล้วจัดเป็นช่อ แล้วใช้กรรไกร 11 นิ้วสะบัดข้อมือซอยลงไป 1 ช่อ 2 ช่อ และ 3 ช่อ ก่อนจะหยิบกรรไกรมาจุดไฟ ช่อผมแล้วล้วงมือขึ้นมาซอยอย่างรวดเร็ว คุณผู้ชมดูมือทั้งสองข้างของอาจารย์แม็กซ์สิครับ ทำงานสอดประสานกันอย่างลงตัว หวีผมแล้วดึงให้ตึง ก่อนจะไขว้แขนและสะบัดข้อมือส่งคมของกรรไกรไฟให้เฉียงลงไปที่เส้นผม เมื่อความพลิ้วของข้อมือผสมผสานกับความคมของกรรไกรเส้นผมก็ขาดและปลิวไสวลงมาอย่างที่เห็น การตัดผมด้วยกรรไกรไฟแบบนี้ต้องระมัดระวังเรื่องความเร็วของข้อมือ และความชื้นของเส้นผมมากเป็นพิเศษนะครับ มิฉะนั้นไฟจะไหม้จนเส้นผมเสียได้ แต่ดูสิครับเมื่อความเร็วของอาจารย์แม็กยังคงที่ นางแบบของเราก็นั่งให้ตัดแบบไม่ต้องกังวลใดๆ และดูลีลาต่อไปนี้นะครับ อาจารย์แม็กขึ้นไปยืนซ้อนหลังนางแบบบนฮาร์เลย์ หยิบช่อผมใหญ่ขึ้นมา แล้วสะบัดกรรไกรไฟด้วยความเร็ว ดูเปลวไฟที่ไล่ไปตามเส้นผมสิครับ กลัวจะไหม้ทั้งหัว แต่ก็ไม่สะทกสะท้าน และก็มาถึงขั้นตอนการเก็บรายละเอียด อาจารย์แม็กหันไปใส่ปลอกนิ้วเพื่อสไลด์ให้เส้นผมบางลง และมีสัดส่วนเท่ากันทั้งศีรษะครับ จากนั้นก็ใช้มีดโกนสลับกับกรรไกร มาสไลด์ปลายผมอีกที เพื่อให้ปลายผมพลิ้วไหว ดูว่าครับ มือเดียวแต่ถืออุปกรณ์ตั้ง2ชิ้น ไม่เจ๋งจริงทำไม่ได้แน่ๆครับ แถมความเร็วไม่มีตกซะด้วย เอว่าแต่จะตัดผมทั้งที ทำไมต้องดุเดือดขนาดนี้ล่ะครับอาจารย์
ไอการที่เราใช้กรรไกรไปยืนตัดอยู่อย่างเดียวเนี่ยมันไม่สามารถ ดึงดูด ให้คนเนี่ยหันกลับมาดูเราได้ นะพอเราเปิดเพลงมันๆ จังหวะลีลาการตัดผมที่ไม่เหมือนใครสร้างจุดขายด้วยการใช้ไฟขึ้นมาเป็นตัวขายมันเป็นลักษณะของการตัดผมออกแนวศิลปะ ทุกอย่างต้องอาศัยประสบการณ์คุณจะโชว์พิสดารโชว์อะไรก็ช่างแต่ผลสุดท้ายออกมาแล้วเนี่ยงานมันต้องใช้ได้และงานมันต้องสวย
ถ้าอย่างนั้นเรามาลุ้นระทึกกับโชว์ปิดตาซอยผม ที่อาจารย์แม็กจัดให้เป็นพิเศษแก่กระบี่มือหนึ่งกันดีกว่าครับ หยิบผ้าดำขึ้นมาปิดตาล้วงกรรไกรออกจากซอง หยิบช่อผมด้วยความชำนาญ ไขว้มือแล้วสไลด์ผมอย่างแม่นยำว่าแล้วก็ดึงผมออกมาอีกช่อ คราวนี้คว่ำมือซอยกรรไกรจากด้านบน เสร็จแล้วย้ายมาตัดผมอีกด้าน ใช้กรรไกรรูดตามเส้นผม ต่อด้วยการใช้ปลอกนิ้วสไลด์อีกครั้ง โอ้โห ทุกขั้นตอนทำด้วยความมั่นใจ นี่ขนาดมองไม่เห็นนะครับเนี่ย และก็ถึงช่วงเวลาสำคัญครับ อาจารย์แม็กใช้กรรไกรไฟซอยลงไปบนช่อผมใหญ่ ดูความเร็วและความแม่นยำนะครับ เหลือรับประทานจริงๆ เมื่อซอยผมเรียบร้อยก็จัดทรงด้วยลีลาการตบแว็กซ์เป็นใยแมงมุม โอ้ว้าวเทคนิคเยอะจริงๆเลยนะครับ เป็นอันว่าน้องนางแบบได้ทรงผมสวยกลับบ้านไปแล้วล่ะครับ ว่าแต่ทำไมน้องถึงช่างกล้ายอมให้อาจารย์มาปิดตาตัดผมล่ะครับเนี่ย
เชื่อใจแล้วก็มั่นใจของอาจารย์ค่ะ
ทรงผมที่ออกมาโอเคไหมครับ
โอเคค่ะสวยด้วย
แล้วไม่กลัวหูหายเหรอครับน้อง
ไม่กลัว
แม่เชื่อแล้วครับว่ามั่นใจในตัวอาจารย์จริงๆขอเสียงปรบมือให้กับความมุ่งมั่นพยายาม และจินตนาการที่ไม่หยุดอยู่กับที่ ของผู้ชายที่เกิดมาเพื่อความงามของสตรีคนนี้อีกสักครั้ง สถาพรอยู่โตเจ้าของฉายาแม็กซ์ยูเทิร์นกรรไกรไฟ กระบี่มือหนึ่ง